เมื่อกี้เหมือนกับอะไรนะรู้อะไรรู้รูปรู้นาม
รู้ รู้เนื้อรู้ตัว รู้เนื้อรู้ตัว ยืนเดินนั่งนอนที่เรารู้ตัวรู้ว่าจะรู้ได้ยินเสียงลมอย่างเงี้ยอันนี้คือเบื้องต้นเลยถูกไหม
นั่นน่ะ ในจุดเริ่มต้นความรู้สึกตัวตรงนั้นนะ
จุดเริ่มต้นนี้คือสติปัฏฐานอันนี้ถูกไหมครับที่ผม
เรียกว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้น
พื้นฐานเบื้องต้น
เรียกว่าเป็นเบสิก
ยังไม่เข้าสติปัฏฐาน
ก็จะเข้าอยู่
ก็จะเข้าแล้วจะเข้า
แต่ว่ามันเหมือนกับ เรามีเป้าหมายจะมาตรงนี้ใช่ไหม จะเดินทางต้องมีเป้าหมาย และจุดหมายปลายทางจะมาที่นี่นะจะมาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเป้าหมายแล้วก็ขณะที่กำลังเดินทาง เป้าหมายมานี่แล้วแต่ว่าการเดินทางมายังไงอ่ะโยมมาจากไหนอะไรเนี่ยสมมตินะมาจากสัมพันธ์ หรือมาจาก
มาจากสุพรรณ
สุพรรณ นั่นแหละเป้าหมายคือมานี่แต่กำลังเดินทางอ่ะ มาจากสุพรรณหรือมาจาก นครปฐม เนี่ยจุดหมายตรงนั้นเริ่มต้นมายังไงทางอ่ะมายังไงต้องเริ่มตรงนั้นเนี่ยทางสติปัฏฐานเหมือนกันก็ต้องเริ่มอย่างเนี้ย ที่บอกว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ก่อนเนี่ยปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนมีก่อนใช่ไหมฮะ นั่นแหละสติจะมีตอนนั้นนะแล้วเวลาไปเข้าห้องน้ำแก้ทุกข์อะไรมีไหม นั่นแหละเริ่มตั้งแต่ตื่นนอน
เมื่อตื่นนอน
เคยรู้บ้างหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้เคยชินตลอดเวลา
อ้าว เดี๋ยวกันนะยาแก้ทุกข์ก่อน
เอา ไปเอาโอ้ที่ส่งไปนี่ไม่เคยดูเลย ที่ส่งอาจารย์ว่าที่ส่ง
จากการที่เราไม่รู้อะไรนี่แหละ
ครับ
เรามาเรียนรู้ค่อยๆมารู้อย่างเงี้ยก่อนจากไม่รู้อะไรเลย
ครับ
แล้วก็มารู้จากการฟัง
ครับ
ฟังแล้วก็ได้บทเรียน สิ่งแวดล้อมธรรมชาติอย่างเงี้ยอาตมาบอกให้เรียนรู้กับธรรมชาติ เนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็นรู้สึกร้อนนะ แล้วก็ทุกข์ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนเมื่อกี้ถามถึงว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์นี่เป็นคำพูดของอาจารย์ปานีนะ
ตื่นมารู้อะไรเป็นอารมณ์
มีปวดมีเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาแล้วมีสติในการรู้ไหม
วิ่งเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำรู้ไหมแก้ทุกข์อ่ะปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อน
ปวด ไม่รู้ไม่รู้เคยชิน
อันนี้จากการไม่รู้
ทุกวัน
เนี่ยเราเคยชินนะเรียกว่าเคยชินมันเกิดร่วมกับโลภะกับโมหะ
เคยชินเริ่มกันตัว
เนี่ยเพราะว่าเคยชินแบบนี้มันจะไม่รู้มันจะทำไปเรื่อย
ผมเริ่มเลยว่าสมมติว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเนี่ยให้รู้เลยว่าเอ้ยเรา ปวดปัสสาวะเราจะเข้าไปแก้ทุกข์ให้รู้ตัว
จริงๆต้องรู้ตั้งแต่ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยมีปวดมีเมื่อยไหม มีทุกข์ไหม
<laughs> มีครับ
เนี่ยรู้ตั้งแต่ตรงเนี้ย
รู้ตรงนี้ได้เลยไม่ต้องกลับไปรู้
เรารู้ได้เลย
ใช่
ไอ้ที่บอกเนี่ยไม่ใช่ให้ไปรอตรงนู้น เอาตรงนี้เลยแต่ตรงนั้น
เอาตรงนี้เลยเริ่มได้เลย
จะบอกให้รู้ว่าเรานอนทุกวันเราตื่นทุกวันแล้วเราไม่เคยรู้
เราไม่เคยรู้
เนี่ยจากจุดเริ่มต้นที่ไม่เคยรู้แล้วต่อไปเรามาเรียนรู้ตรงนั้น และต่อไปตรงนี้อ่ะ ตรงเนี้ยตั้งมานั่งตรงเนี้ย รู้มั่งอย่างทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
เรารู้ เนี่ยพระอาจารย์ทัก
ก็มาตรงนี้เลย
เริ่มสังเกตและเห็น
เนี่ย จะบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องเอานะจุดเริ่มต้นแบบนั้นเราคิดเอาไว้ก่อน
โอ้ตั้งใจเลยนะ
ตั้งใจไว้ก่อนแต่ตรงเนี้ยไม่ต้องตั้งใจแบบนั้นหรอกมีไหมมีปวดมีเมื่อยไหมขยับไปกี่ครั้งแล้วรู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
มันเรียนรู้ตรงที่เขาไม่รู้และต่อไปเขาจะรู้
ขยับก็รู้ใช่ไหม
บางทีขยับไปทำไมมันมีทุกข์มีปวดมีเมื่อยเขาก็สามารถรู้ได้อีก
เมื่อยก็รู้
แต่ที่รู้ได้คือเนี่ยทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนแล้วเวลาทุกข์เกิดขึ้น รู้ครั้งหนึ่งยังไม่ได้เปลี่ยนนะตอนนี้มีแล้วแล้วตอนเปลี่ยนรู้ไหมมันแก้ทุกข์อ่ะ และหลังจากเปลี่ยนไปแล้วรู้ไหมเนี่ย เช่นไปห้องน้ำไปแก้ทุกข์อะไรปวดหนักปวดเบา ก่อนที่เราจะไปอ่ะเห็นไหมมาตื่นนอนแล้วไปหรือปวดหนักปวดเบาไป แล้วตอนที่ไปอ่ะยังไม่ได้แก้ทุกข์อ่ะรู้ไหม และขณะที่กำลังแก้ทุกข์อยู่ในห้องน้ำรู้ไหม แก้ทุกข์เสร็จแล้วรู้ไหมเนี่ยเขาทำอยู่แล้วนะ
โลก
แต่ถ้าไม่รู้ก็คือไม่รู้นะก็คือโมหะที่ว่าเนี่ยเคยชินอย่างนั้นแหละ เราต้องเรียนรู้จากการที่เราไม่เคยรู้อย่างนี้มาก่อน
เป็นโมหะ
และต่อไปมันจะรู้ยังไง มันได้จากการฟัง และเราได้เป็นเรียนรู้อ๋อเราไม่เคยรู้ตรงนี้นะ ไปแก้ทุกข์ต่างๆเนี่ยนะ ใช้ห้องน้ำมาเท่าไหร่แล้วสบู่ใช้ไปจนหมดไปกี่ก้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยรู้อาบน้ำอ่ะ ถูตัวแก้ทุกข์อยู่อะแต่เราไม่เคยรู้อะเอาเราไปเรียนรู้ตั้งแต่เราที่ไม่รู้ แล้วก็ไปเรียนรู้แล้วแต่จะรู้ได้นะตรงนี้นะ ไม่ใช่ต่อไปนี้ต้องรู้ทุกเรื่องนะไม่ใช่ความหมายนี้นะ <laughs> ต่อไปเราเรียนรู้ที่เราไม่รู้
ให้รู้บ่อยๆให้รู้บ่อยๆไม่ รู้ยิ่งบ่อยยิ่งดี
เขาบอกว่าการที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อ่ะ
การที่รู้ว่าเราไม่รู้
นั่นแหละเป็นการเริ่มต้นของการเรียนรู้
เห็นไหม
ที่เรารู้ว่ามันเผลอไปเนี่ยเรารู้แล้วนะมีสติแล้วนะ ที่เราไปใช้ห้องน้ำแก้ทุกข์อ่ะ แล้วเราไม่รู้อ่ะแล้วต่อมาเราออกมาจากห้องน้ำหรือจะกำลังแก้ทุกข์อยู่แล้วก็รู้
เราเริ่มรู้แล้ว
นั่นแหละเริ่มรู้แล้วเรียนรู้แบบนั้นนะบ่อยๆทุกครั้ง เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราแก้ทุกข์กี่ครั้งใช่ไหมฮะ อย่างปวดเมื่อยเนี่ยมานั่งอยู่เนี่ยมันแก้ทุกข์ขยับกี่ครั้ง
ไม่รู้
เราเคยรู้ไหมก็รู้จากการที่เราไม่รู้การที่เรารู้เราไม่รู้อ่ะนั่นแหละเป็นการศึกษาเรียนรู้เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้ แล้วต่อไปมันจะเรียนรู้ไอ้ที่เราเผลอไม่รู้นี่แหละเดี๋ยวต่อไปปวดเมื่อยมีไหมตอนนี้มีไหมเริ่มรู้ ในตอนขยับรู้ได้ไหม อันนี้แล้วแต่เขารู้นะนี่บอกให้รู้เขาจะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะแม้แต่ขยับนิดขยับหน่อยปวดหลังปวดเอวเนี่ยเขาก็มีทุกข์เขาก็ปวดเมื่อยเขา อันนี้เขาก็แล้วแต่จะรู้ได้ ต่างกับที่เขาทำแล้วเขาไม่รู้เท่านั้นแหละ ทำเหมือนกันแก้ทุกข์เหมือนกัน แล้วก็มีรู้กับไม่รู้มีสติกับหลงลืมสติแค่นี้แหละ ถ้าเข้าใจแล้วไม่ยากหรอกเพราะเรามีอยู่แล้ว และอีกอย่างอัตภาพร่างกายยาวาหนาคือฟังศอกพร้อมทั้งจิตใจเนี่ยเราได้มาแล้ว พ่อแม่ให้มาได้มาแล้วได้สมบัติมาแล้วรูปนามได้มาแล้ว แต่เราต้องเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งความเพียรสติสัมปชัญญะมาใช้เรื่องรูปเรื่องนาม ให้มันคุ้มค่าที่ได้เกิดมา เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะ
อื้อหือ
แม้แต่เทวดา
มา3 ครั้งยังไม่เคยได้รับเต็มๆนี้เลยอันนี้
เวลาเทวดา
เต็มเต็มไงท้อง
เวลาเขาจะจุติอ่ะเขาจะถามว่าจะไปเกิดที่ไหน นะ
อืม
แต่มนุษย์อ่ะเวลาจะตายอ่ะ ถามว่าอยากจะไปไหน เห็นไหม
ไปที่ชอบที่ชอบ <laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่าจะไปที่ชอบที่ชอบ
จริงๆอ่ะมนุษย์น่ะส่วนมากอ่ะอยากจะไปเกิดเป็นเทวดา
ใช่
แล้วก็เทวดาน่ะส่วนมากจริงๆน่ะเขาอยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์
อืม
เพราะเทวดาน่ะมันเสวยกุศลวิบาก
เสวยข้าวเสวยหมายถึงว่าได้รับเสวยแต่ไม่ได้สร้างใหม่ อ่า
แต่ว่ามนุษย์จะมีโอกาสที่จะทำได้ทั้งสองอย่างทั้งกุศลวิบากแล้วก็บุญกุศลที่ทำใหม่
อืม
มันเทวดาจึงอยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงจะได้มาสร้างความเพียรสติสัมปชัญญะเจริญสติปัฏฐานเจริญวิปัสสนาด้วย
อืม
ไม่ใช่มาเกิดเป็นมนุษย์ได้อัตภาพร่างกายครบถ้วนสมบูรณ์32ประการ42ประการหรอก
หมายความว่าเทวดาเนี่ยคือใช้บุญเก่า
บุญเก่ากินบุญเก่านะ
ถูกไหมครับไม่สามารถสร้างใหม่
ตั้งใหม่ก็ได้แต่ว่ามันไม่เหมือนมนุษย์
ไม่เหมือนมนุษย์
อย่างเช่นในหลักฐานในสมัยที่พระเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่เนี่ย บางทีเทวดาก็อยากจะมาทำบุญกับพระอยากจะมาใส่บาตรพระ อย่างท้าวสักกะอย่างเงี้ยนางสุชาดาอย่างเงี้ยบางทีจะปลอมตัวมาเป็นคนยากจนแล้วก็มาใส่บาตรพระ มหากัสสปะพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ ไม่มีโอกาสที่จะทำบุญแบบมนุษย์อย่างเงี้ยมนุษย์เนี่ยมีโอกาสทำอย่างนั้นได้เต็มที่ แต่เทวดาต้องแปลงมาเป็นคนยากจนเป็นคนเข็นใจเป็นคนสร้างโน่นสร้างนี่แล้วก็มาหลอกถวายทาน ทำบุญ
ไม่ต้องเป็นขอทานไม่ได้ก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยมาถวาย
ก็
ทำไมต้องไปขอทาน
มนุษย์เนี่ยทำได้ทุกอย่างไง ไม่ต้องมาแปลงอะไรให้มัน
ไม่ต้องไป ให้เสียเวลาไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
เพราะว่าถ้าไม่แปลงอย่างนั้นน่ะ อย่างเช่นพระอรหันต์พระที่ท่านรู้ว่านี่ท่านก็ไม่รับอ่ะ ท้าวสักกะมาแล้วอย่ามาแย่งบุญของคนจนนะ บางทีพระมหากัสสปะไล่แห่เลยนะบอกว่าอย่ามาแย่งบุญของคนจนนะเพราะท่านออกจากนิโรธสมาบัติอ่ะพอคนมาใส่บาตรให้ท่านเนี่ยพระสารีบุตรอย่างเงี้ยออกจากนิโรธสมาบัติคนมาใส่บาตรท่านบางทีท่านบอกว่าได้เป็นเศรษฐีวันนั้นเลย โยมเคยได้ยินไหม
แล้วจะอธิบายคำว่า
ทำบุญวันนั้นได้เป็นเศรษฐีวันนั้นเลย
อาจารย์ช่วย
แล้วเสร็จแล้วก็อยู่ได้7 วันเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องออกจากนิโรธสมาบัติ จากที่เจริญสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา แล้วก็สมาบัติตรงนั้นแล้วก็ออกมาพอออกมาแล้วเนี่ยมันต้องได้อาหารมื้อแรกเป็นอะไรอ่ะ ถ้าไม่ได้อาหารมันก็จะตายมันอยู่ได้แค่7 วันอาหารตรงนั้น แล้วคนที่มาทำอาหารมื้อแรกตรงนั้นน่ะ มันก็จะได้บุญมาก อาจจะได้เกิดเป็นอาจจะได้เศรษฐีเป็นเศรษฐีตอนนั้นเลยวันนั้นน่ะ อย่างเช่นสุมาณะเศรษฐีอย่างเงี้ยก่อนก็เป็นคนรับใช้เขาก็ไปไถนา เมียก็ทำอาหารแล้วก็ไปส่งพระสารีบุตรเนี่ยออกจากนิโรธสมาบัตินะฮะพอทำวันนั้นน่ะ พอ ทำวันนั้นก็เป็นเศรษฐีวันนั้นเลยที่ท้องนาที่ไถดินขึ้นมา ดินก็กลายเป็นทองเลยนะฮะ
จำนวนวันที่เข้านิโรธนี่คือกำหนดไว้แค่7 วัน
ไม่เกิน7 วัน
ถ้ามากกว่านั้นล่ะ
แต่นั้นมันอยู่ไม่ได้อาหารมันอยู่ได้แค่7 วัน
อาหารหมายถึงว่าเวลาเข้านิโรธเนี่ยก็คือเข้าไปปลีกวิเวก
ใช่อยู่ได้ 7 วัน
แล้ว มีติดอาหารเข้าไปด้วยหรือยังไง
ก่อนที่จะเข้านิโรธสมาบัตินั้นฉันอาหารครั้งสุดท้ายและอาหารครั้งสุดท้ายนะมันอยู่ได้แค่7
ครั้งสุดท้าย
วัน
ถ้าสมมติว่าเป็นมนุษย์เป็นคนหมายถึงว่าบางที3 วันก็ หรือว่าอาหารมื้อนั้นอยู่
ไม่เพราะว่าเข้านิโรธสมาบัติตรงนั้นมันไม่ได้ใช้พลังงานเรื่องอาหารอะไรมากใช่ไหมแต่ถ้าเข้าฌานเฉยๆนะ
อ๋อ
ฌาน1 2 3 4อะไรเนี่ยมันเข้าฌานธรรมดาเนี่ยมันมากกว่า7 วันได้
อ๋อเข้าฌานเฉยๆ
นะแล้วก็สามารถออกมาได้
อ๋อ
ใช่ไหมแต่นิโรธสมาบัติเนี่ยมันเข้าออกแบบนั้นไม่ได้หรอกมันก็อธิษฐานแล้วก็เข้าไปเลย
เข้าฌานเฉย
ครบ7 วันแล้วก็ถึงได้ออก
7 วัน ออกมา
นะ
แล้วก็ฉันอาหารที่คนที่ทำที่พระอาจารย์ว่ามื้อคนที่ทำก็จะได้บุญมาก
ใช่ตรงนั้นนะแต่มันต้องได้แค่2 คน2 ประเภทคือพระอรหันต์กับพระอนาคามีที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้
คือถ้าเข้าสมาบัติเฉยๆนี่ก็
ถ้าต่ำกว่านั้นไม่ได้ นะต่ำฝ่าพระอนาคามีนี่ไม่ได้
หมายถึงว่าถ้า
มันต้องมีคุณสมบัติคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามี เนี่ยแล้วก็ได้ทั้งสมาบัติ เช่นทั้งรูปฌานอรูปฌานตรงนี้ด้วย
รูป
มันต้องได้ตรงนี้แล้วก็สมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนามันต้องได้ตรงนี้
ก็แสดงว่าไม่คือบุคคลที่สมมุติว่าจะเป็นพระหรืออาจจะไม่ใช่ อย่างเงี้ย
ไม่
แล้วอย่างเงี้ยคือ
เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นพระอรหันต์ต้องเป็นพระ
เข้าไม่ได้ ไม่
เท่านั้น หรือสามเณรได้
ถ้าชีล่ะคะ แม่ชี
ไม่ ถ้าเป็นพระอรหันต์ต้องเป็นพระหรือสามเณรเป็นนักบวชนี่ได้
นักบวช
แต่แม่ชีนี่เป็นฆราวาส
ก็เป็น
ไม่ได้ และอีกอย่างตรงนี้มันไม่มีแล้วอะพูดง่ายๆนะปัจจุบันเนี่ยพระอรหันต์เนี่ย มันไม่สามารถจะ ไปได้แล้วเพราะว่ามันคุณสมบัติที่มันจะไปเป็นนะมันไม่มีแล้ว
อือฮึ
มันไม่มี
พระอรหันต์กับพระอนาคามีใช่ไหมอาจารย์
แต่ถ้าเป็นพระอนาคามีนี่ เขาบอกว่า มันยังมีได้แต่ว่า
พระอรหันต์
การปฏิบัติที่จะไปให้ถึง
ใช่ อืม
ตรงเนี้ยมันไม่รู้จะมีหรือไม่มี
อืม
แต่ถ้าปฏิบัติถึงมันเหมือนกับมันจะไปได้
อืม
มันเหมือนเส้นทางเนี้ย พูดถึงสำนักนี้มีอยู่ แต่คนที่จะเดินทางมามีไหม
อืม
มาถึงตรงนี้ได้ไหม
อืม
เนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ย อนาคามีเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะมีได้ถ้าหากว่า
อืม
มีปัจจัยพร้อมนะเพราะมันต้องเจริญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาตรงนั้น
อืม
นะหรือว่าวิปัสสนาล้วนอย่างเงี้ยไปได้แต่ทีนี้มันยังไม่มี
อืม
ที่อาตมาบอกว่าเข้าทางให้ถูกก่อนนี่เนี่ยตรงเนี้ยมันยังยากอยู่เนี่ยเข้าเลนให้ถูกก่อนนะครับรถก็
เมื่อกี้นี่พระอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นแม่ชีเนี่ยจะถือว่าเป็นฆราวาสเหรอครับไม่ได้ถือเป็นในสายของนักบวช
ฆราวาส ไม่ใช่นักบวช
อ๋อ
นักบวชมันมีภิกษุภิกษุณี สามเณรสามเณรี
แม่ชีก็ไม่ใช่นัก
แต่ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีก็เป็นอุบาสิกา
อ๋อ
เป็นเพศเดียวกับโยมอย่างนี้แหละไม่ใช่นักบวช จะถือศีล5ศีล8ศีล10อะไรก็ตามก็เป็นฆราวาส
ต้องถือว่าเป็น
ไม่ใช่นักบวชแบบพระภิกษุสงฆ์ นะ มันมีอยู่5ประเภทนะภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีสิกขมานา
อืม
5ประเภทเนี่ยเรียกว่านักบวช
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ ภิกษุณีไม่มี
อืม
สามเณรีไม่มีสิกขมานาไม่มี
อืม
มันหมดไปนานแล้ว ก็จะเหลือแต่ภิกษุกับสามเณรเนี่ยได้
เพิ่งก็ได้รู้ได้เห็นว่า พระอาจารย์อุรุปะน่ะเป็นสามเณรซึ่ง <laughs> โอ้โหความรู้มากในการเทศน์แล้วก็
ใช่แต่ว่าท่านบวชมานานนะบวชมาก่อนตอนที่ท่านบวชเป็นพระบวชรู้สึกก่อนกับอาตมา2
ภาษาก็เยอะ
พรรษา บวชมานานบวชมา10 กว่าปี
อืม
แล้วต่อมาท่านจึงมาเป็นสามเณรแล้วต่อมาเคยถามท่านว่าอ้าวเราไม่คิดจะบวชเป็นพระบ้างเลย ท่านบอก พอมาบวชเป็นพระก็ต้องบอกว่าต้องบวชเป็นสามเณรไม่ได้มันคล่องตัวกว่า เห็นไหม ท่านเคยบวชเป็นพระมา10 กว่าปี
ในเรื่องศีล
หรือ 20 กว่าปีอะไรเนี่ย นานบวชมานาน แล้วก็ไปบวชเป็นเณรอย่างเงี้ย แล้วก็บวชเป็นพระที่ว่าเนี่ยแล้วก็ต่อมาก็ท่านก็มาบวชเป็นเณร บวชเป็นเณรมันง่ายอ่ะง่ายกว่าตอนเป็นพระนะแต่ว่าบางอย่างวินัยบางอย่างต้องรักษาเหมือนพระ อย่างเช่นเสขียวัตรอย่างเงี้ยต้องรักษาแล้วก็วินัยบางอย่างที่ของพระประพฤติ นะ พอวัดปฏิบัติต่างๆเนี่ยสามเณรต้องมีด้วย นะ
แต่ความเป็นจริงเป้าหมายในการที่ว่าการที่จะเข้าถึงเป้าหมายว่าไม่เป็นนิพพานหรือว่าจะไม่เกิดเพราะผมว่าในการรักษาศีลแล้วเนี่ยพระก็มีโอกาสมากกว่าเร็วกว่า แล้ว
ไม่แน่เสมอไป
ไม่แน่เลย
มันนี้มันขึ้นอยู่ไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่ศีล
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับศีล
มันขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจ จริงๆแล้วอย่างโยมอาจารย์ปานี
อืม
อาจารย์แนบ
เออพระอาจารย์
เป็นผู้หญิงด้วยนะ
ยกตัวอย่างนี้ค่อยเห็นชัดไม่
เป็นฆราวาส
เออ
แล้วก็ ดีปฏิบัติดีกว่าพระด้วยซ้ำไปต้องมาสอนพระ นะ แต่อาตมาไม่ได้รังเกียจว่าเป็นผู้หญิงเป็นอะไรนะ อาตมาใครก็ได้ที่จะแนะนำมาสอนได้อาตมารับได้หมด นะแต่พระบางองค์ท่านรับไม่ได้
อืม
ผู้หญิงจะมาสอนพระได้ยังไง
อืม
อย่างนั้นนะแต่อาตมาไม่เป็นนะ อาตมาใครก็ได้ที่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติแล้วมาสอนให้อาตมารับได้หมดนะ เพราะเวลาที่มัน เข้าใจสภาวะเรื่องรูปเรื่องนามแล้วมันไม่มีหญิงไม่มีชายหรอกสภาวะของมันก็มีรูปมีนามเท่านั้นแหละ
ถ้าอย่างนี้หมายความว่าสมัยนั้นที่พระอาจารย์เรียนกับ อาจารย์ปานีเนี่ยพระอาจารย์ได้บวชเป็นพระแล้ว
บวชแล้ว
อืม
บวชตั้ง10 กว่าพรรษาแล้ว
อ๋อ ก็ยังเรียนกับอาจารย์ปานีทัน
นะ แม้ไปเรียนอภิธรรมอยู่มูลนิธิแนบอ่ะ
เออ
อืม
ผู้หญิงก็มาสอน
เออ
นะ อาตมาไม่เคยรังเกียจหรอกใครก็แล้วแต่ที่มีความรู้ความเข้าใจทั้งปริยัติปฏิบัติสอนรับได้หมด
อืม
ไม่เคยไอ้ผู้หญิงไม่มี ปัญญาไม่รู้เรื่องเหล่านี้อะไรนะบางทีก็มีดีกับเราอีกเข้าใจดีกับเราเรื่องการปฏิบัติเนี่ย
อืม
มันไม่
อาจารย์รับได้ของบางคน
ได้เกี่ยวกับเพศภาวะ
อืม
อืม
นะแล้วก็ อย่างอาจารย์ปานีนี่มีคนไปถามว่าก่อนใกล้จะตายมั้ง เคยคิดจะเกิดใหม่แล้วจะเป็นผู้ชายบ้างไหม แกบอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็เหมือนกันแหละปฏิบัติแล้วบรรลุมรรคผลได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
เป้าหมายมันอยู่ตรงนั้น
อืม
นะแต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าเกิดเป็น หญิงแล้วมันต้องไปรับภาระอะไรมากมายมันมีทุกข์มากอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เอาละ
อืม
ทำบุญต่างๆอธิษฐานเป็นผู้ชายดีกว่า
อืม
อย่างนี้ก็ได้อโยมสุเคยเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็นนะไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเพราะบางคนเขาเป็น
อ๋อ
เขาเห็นว่าโอ้เป็นผู้หญิงนี่มันลำบากเว้ย มันไม่คล่องตัวเหมือนผู้ชาย
อืม
นะแล้วก็มีทุกข์มากใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายมันคล่องตัวกว่าสะดวกกว่า และอีกอย่างถ้าเป็นผู้หญิงไปอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้นะ
อืม
แม้แต่เป็นภิกษุณีอ่ะเขาไม่ได้ให้ไปอยู่คนเดียวนะไปอยู่คนเดียวเดี๋ยวถูกผู้ชายมันข่มเหงรังแก
อืม
มันต้องมาอยู่ใกล้ๆพระอย่างนี้ฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวนี้มีปัญหา เนี่ยบางทีมันก็ต้องมีแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร